เข้ามาได้เลย การันตีว่าสวยมากๆเลยนะคะ การันตีว่าสวยมากๆค่ะนะคะ สนใจรับนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์รับ B32 เข้ามาได้เลยนะคะ ขอหมุนจอนิดนึง มันจะแอบตกนะคะ อ่ะสวยมากๆ B32 วันจ๋าพี่อยากยกคลุมไหล่ค่ะวันนี้ เพราะว่าคลุมไหล่มาใหม่เนาะสวยเกิน สวยเกิน กระโปรงตัวต่อไปค่ะ เป็นกระโปรงผ้าไหมลายโบราณค่ะสำหรับตัวนี้เรียกว่าลายสาคูโบราณ เราตัดแบบจีบทวิตนะคะ จีบทวิตค่ะลูกค้าเราตัดแบบจีบทวิตนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นลายโบราณค่ะนะคะ ตัดแบบจีบทวิตนะคะลูกค้า ตัวนี้ให้ที่ 2,790 นะคะ 2,790 เป็นไหมบ้านด้วยนะคะ เป็นไหมบ้านด้วย เดี๋ยวปุณจะลองใส่ให้ชมดีกว่าเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะสำหรับตัวนี้